ดาราช็อกทั้งรายการหลังซุปตาร์อินเตอร์เซอร์ไพรส์หลังกำแพงทำเอาช็อกตาแตกกันทั้งสตูดิโอสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงในตอนล่าสุด สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อศิลปินซุปตาระดับอินเตอร์อย่างคุณยางหยาง เสี่ยวจิน เฮนเดอรี่ และเต้นชิตพงษ์ห้าสมาชิกวง วาย วี มาเซอร์ไพรส์นักแสดงหนุ่มบลู พงษ์ธิวัฒน์ร่วมร้องเพลงไทยสุดฮิตโต๊ะเพาะพิงแถมชัดมากๆ สร้างความประทับใจไม่น้อย งานนี้นอกจากหนุ่มบลูจะช็อกแล้วบรรดาคนบันเทิงในรายการต่างอึ้งไม่แพ้กัน แม้จะเจอเล่นใหญ่จัดเต็มนักร้องข้ามกำแพงศิลปินระดับ global อย่าง WayV ก็ยังหลอกบลูไม่ได้ เรียกว่าเป็น big surprise จริงๆ ทำเอาแฮชแท็กร้องข้ามกำแพงพุ่งทะยานติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว